เอาครับเรามาดูความสามารถของน้องๆครับกับกับการแสดงมายากลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัศพลแดงทองครับ อยู่โรงเรียนชัยพิทยาพัฒน์ครับ วันนี้จะมาเล่นมายากล <laughs> ไพ่ราชินีเปลี่ยนสีได้ครับ
อ่ะเรามาดูกันครับกับความสามารถของเขาครับ
นี่ไพ่ราชินีครับ อันนี้ไพ่สีแดงนะครับ
สีแดงนะครับโอเคเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีไพ่ทั้งหมดกี่ใบนะครับ มีมีไพ่สี่ใบนะครับ
ไหนเอ่ย
สีแดง
อ๋อสีแดงทั้งหมดสี่ใบนะครับมีสีแดงหมดสี่ใบ
ครับ นี่ครับ แล้วก็รั่วไพ่ครับ แล้วก็เอาสีเหลืองเนี่ยครับ
ไหนครับอ๋อสีเหลืองนะครับโอเคอ่ะ
สีเหลือง แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็ เอาการ์ดสีแดงออกมานะครับ เอาไพ่สีแดงออก
อ่าฮะ
แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอแยกปุ๊บมีสี่ใบเหมือนเดิมนะครับ แต่ปรากฏว่า สีจากสีแดงครับ มันมันเปลี่ยนออกมาเป็นสีเหลือง
โอ้สามารถเปลี่ยนสีได้
ได้
อ่าเพื่อนๆไม่ตบมือให้เพื่อนเราหน่อยเหรอ นี่ครับความสามารถจากเด็กนักเรียนจากมูลนิธิชัยพัฒนาครับชื่ออะไรนะ
เด็กชายทัศพรแตงทอง
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย